สวัสดีค่ะเมนกค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับแม่นก
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับเมนกค่ะท่านผู้ชมเป็นคลิปที่2ค่ะ
ครับ คลิปที่สองครับ
ความฝันที่2เนาะค่ะของงวดวันที่16กรกฎาคม2567ค่ะ ได้ยินว่าเมนกฝันเมื่อไรคะคุณแม่
พันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนล่าสุดเนาะ
เขาลุกไปกรีดย่างตกกระเสือบไป
ค่ะ
เมื่อนตาขึ้นตะเว้นขึ้น ขาตะฝัน
อุ้ย
โมโหเมื่อ <laughs> โอ้ย
คอนสิแจ้งเลย
ก่อนที่แจ้งแล้วพนไปกรีดย่างนะประมาณตี 3แล้วพนมากอพนไปพน
ค่ะ
นอนอันดีคือกันตัวน่ะ
ค่ะสาวนี้กับบ่าวท้องพูนนี่มาตามคุณแม่มือนี้วันพุธเนาะค่ะบ่าวท้องพูนค่ะ
ครับ บายบายเนาะ
ส่งบายๆค่ะมาตามคุณแม่ค่ะบอกสู้ฟังในคุณแม่ฝันจังใดนอ
เมื่อคืนพันไปนั่งเล่นเฮือนเขาต่อเถือออกสิแล้วมันนั่งห่างเก่าๆดอกเฮือนนั่น
ค่ะ
ไปนั่งเล่นหลายคนอยู่ 3-4 คน แล้วเบิ่งเขาเห็นเฮือนใหม่เนาะเขาก็สาปูนสามยังแซวตัวว่าเพิ่นได้เงินสมาคมเพิ่นประกันเห็นเฮือนแซวเลยตัวว่า นั่งไปนั่งมามันสร้างว่าไปอื่นเจ้าของเฮือนเพิ่นมาแน่เพิ่นว่า ก็เลยย้ำกลกันมากับยายคอง มายายคองมาพออีเขียม เก็บบอกสิดาไปตั้มก่อนหัวหน่วยหนึ่งเอาไปจากสองหน่วยไปยังผลว่ายายคองบอกยายเขียมยายเขียมก็เสียชีวิตแต่ละ
โอ
เก็บไปสองหน่วยให้กินน้ำแน่ผลว่า
้
ก็ย่างมาเฮือนบานผลกายไปยายเขียมย่างมาเฮือนมาเฮือนว่าพอมันยังเข่งนั่งสิละ กูสิไปกรุงเทพมื้ออื่นผลว่าไปหาอีหยัง งูตอนอีควนผลว่า
ค่ะ
ตอนนี้ใช้เลยไม่ใหญ่ตอนหัวปตีนผลว่า นี่กูได้ยาไปผลว่า ดอกกระเจียวมันบ่ยาดอกกระเจียวแต่ไปเห็นพ้นท่าดอกกระเจียวดอกหนึ่งกระบอกหงหน่วยหนึ่งผถือในมือมันยังเข่งคือเอาหัวมันโตผัดว่า คือเอาหัวดอกกระเจียวโตผัดว่ามันสิได้ท่าด้น
ค่ะ
เพิ่นก็นั่งนะหันหลับไปซะขอบ่ได้ไปดอกเขาบ่มีเงินโตว่าบอกกับเพิ่น
ค่ะ
ก็พันซ้ำก็แจงมื่นตาขึ้นว่าแจงโคโลผ้าลุกไปหนึ่งเข่า
อืม
อืม
เขาติตีเป็นตัวใดบ้าง
คุณแม่จำได้คักเนาะค่ะความฝันรอบนี้ จำได้แม่นค่ะ
เพราะว่าฟันขอนสิแจ้ง
ค่ะ
ยายเขียมแล้วก็ตายแล้วได้67 ปีบ่ละตาย
ตอนนั้นเสียอายุ 67ปี
เราเสียตอน 67ปี ในความฝันนี่คุณแม่ฝันเห็นคนที่เสียชีวิตนี่จักคนคนเดียวบ่คะ
เห็นแต่ยายเขียมนี่ล่ะ
คนเดียวเนาะมีคนเดียวที่เสียชีวิตอายุ67ปี บ้านนี้ถ้าตีจากความฝันคุณแม่สิตีให้ตัวใดนอ
ว้ายคุณเฒ่าพันน้องก็สิเก่าศูนย์นั่นแล้วเว้ย บักสิดาสองหน่วยมันก็สิเป็นเก่าสองบ่
90 92 90
ยายคองก็เก่า แต่คนเฒ่าเนาะเพิ่นก็ได้60กว่าเลยยายคองก็ได้มามกลนกัน
ค่ะ อืม
เพิ่งมาพอยายคองโอ้ยายเขียมเก็บบักสิดาไปหน่วยหนึ่งเพิ่นเอาไปสองไปหยังตั้มให้กินน้ำแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ปากดอกยายเขียมน่ะ
อืม ค่ะ
ได้หางโง่ๆมาทั้งพี่ละทั้งเฮือนซอยเฮือนเก่าเพิ่นตะกี้
อืม
บ้านนี้เฮือนนี่เป็นเฮือนผู้ใดล่ะคุณแม่
ก็เฮือนเพิ่นนั่นล่ะทาสีแซว
อืมรู้จักบ้านเลขที่เพิ่นอยู่บ่
บ้านเลขที่
เห็นเฮือนใหม่อุ้ยเลขเก่าซื่อๆเฮือนเพิ่น
เรือนเพิ่นเลขเก้าซื่อๆ
09 เนาะค่ะเอา0ใส่ค่ะบางคำพูด
เรือน เรือนนี่เป็นหาเด้อคุณแม่
เก่าซื่อๆเฮือนเพิ่นอยู่เสมอนี่ล่ะ
อืม เรือนบ้านเลขที่เก้า
เก่าซื่อๆ
บ้านเลขที่9คนเฒ่า
ก็เก้า
คนเฒ่านี่ก็เป็นเก้าเนาะค่ะแต่ว่ามีคนเสียชีวิตมานำ
อืม
กับเพิ่นนั่นแหละล่ะ
กระติด
ยายเขียมตีละตายเพิ่นหักย่างได้ว่าซั่นเทาะความ
อืม
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นนั่น
ฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ กะ9009เนาะ9009เลขของคุณแม่ล่ะค่ะที่เพิ่นตีให้
ครับ กับอายุคนที่เสียเนาะ
ค่ะแล้วก็67ปีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็คุณแม่เพิ่นให้มา92นำ92 90 แล้วก็
เอ้าอยู่ว่าอันงูกัดหัวปติ
67แ
ยายเข่งสิไปกรุงเทพว่างูกัดอีกควรเพิ่นว่าจังกัดหัว
ล้ว
อืม
ปติเพิ่นว่าจังซี่
คุณแม่สิตีเป็นตัวใดบัดนี้
มันก็คือ
โอ้ย งูเนาะมันก็สิเป็นหาเป็นหกหัวปติมันก็สิเป็นศูนย์บ่จักแล้วโอ้ย
งูนี่เห็นโตอยู่บ่คุณแม่
บ่เว้านำความฝัน
อืม บ่
ยายเข่งเพิ่นว่าอัน
อันแต่บ่เห็นโตเพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าสิไปหางูกัดอีควรเพิ่นว่าจักมันงูหยังเพิ่นเว้าอยู่หักหลงงูชื่องูเพิ่นเว้าอยู่
อืมครับ
ค่ะแต่คุณแม่นี่บ่เห็นตัวงู
ลง บ่แล้วมาพ้อเพิ่นยังว่าเพิ่นนั่ง
บ่เห็นโต
อืม
หิม
ครับ
ทางเฮือนยายนั่น
อันนี้เฮาก็ตัดออกเลยคุณแม่เพราะว่าคุณ
บ่เห็นโตเนาะ
แล้วแต่
แม่บ่เห็นโตค่ะ
เพิ่นก็เว้าอยู่โตงูหักบ่
แต่ว่าเรือนนี่เห็นแท้มันชัดๆเด้บ่คุณแม่เรือน
โอ้ยเพิ่นก็ทาสีทาหยังเนาะ
อืมสำคัญเด้อตัวนี้สำคัญ
สาปูนแซว
สำคัญคือบ้านอีกทีเนาะเพราะว่าบ้านเพื่อนนี่
บ้านเลขที่ ครับ
ทาสี
เพิ่นก็สาปูน
บ้านท่าสี
ค่ะ
แซว
บ้านเลขที่เก้า
ทาสี
ก็พา
เนาะบ้านเลขที่เก้า
บ้านเลขที่ 9ค่ะ9นี่ก็สิมีอยู่แค่2อย่างบ่09กับ90เนาะคุณแม่เนาะ
กันนั่งเบิ่งนะ เลขโอ้นั่งในเฮือนเก่าเนาะโตเก่าบ่มาบ่วะ
เพิ่นนั่งอยู่ในเรือนบ่คุณแม่
เฮาย้ายนั่งในเฮือนเก่านั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเฮือน
อืมนั่งอยู่เรือนเก่าคุณแม่บ่
เฮือนเก่าๆห่างๆหญ้าจังซี่มันก็เพหมดตกหมดแล้วล่ะนี่
อืม เรือน
เอาหาใช้น้ำก็ได้บ่ต้องพูด
เอาเรือนก็เป็นห้าบ่
ค่ะ
59บ่ 59
59 ก็ได้ค่ะ
ผู้เฒ่านั่งอยู่
590บ่เนาะ
590เลข 3ตัวค่ะ590
เรือนเนาะ
กันนั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดว่าซั่นเถาะเบิ่งสร้างเฮ็ด
อื ม ครับ
ค่ะ
สร้างก็เลยว่าไปบอกเพิ่นมาแน่เพิ่นว่าบอกเจ้าของเฮือนเพิ่นบอกแม่เคียมนี่ล่ะ
อืม นั่งอยู่เรือนเจ้าของนั่งเบิ่งเพิ่นทาสีเรือน
อืม
เฮือนผู้อื่นไปนั่ง
ค่ะ
ครับ
เล่น
ค่ะคุณแม่ถ้าคิดได้ก็เว้าให้ละเอียดเนาะค่ะเพราะว่าความละเอียดของความฝันนี่สิเฮ็ดให้ตีตัวเลขแตกเนาะค่ะ
มันก็จื้อได้ซ้ำนี่แหล้ว
ค่ะ
อืมครับ นั่งอยู่เรือนมาเบิ่งเพิ่นทาสีที่สำคัญ
กันนั่งเล่น
ครับที่ชัดๆนี่ก็คือเรือน ฝันเห็นเรือนฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เฮ็ดเฮือนใหม่โตใหม่สิแก้มมาบ่
ครับ
ซั่นได้เดียวนี่
แต่ที่สำคัญก็คืออายุที่คนที่เพิ่นเสียเนาะครับเนาะแล้วก็บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นเพิ่นทาสีใหม่บ่แน่อาจจะมาบ้านเลขที่เพิ่นเนาะแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เก้าตัวเดียวบ่คุณแม่ เก้าเขาสิจับตัวใดล่ะใส่บัดคุณแม่
9
เฮือนหลังหนึ่งก็สิเก่า
เรือนก็เป็นห้าเนาะ
590 ค่ะเลข
หนึ่ง
590 บ่อ่ะ
3 ตัวคุณแม่ให้มาแล้วเนาะ
590
590ค่ะเลข2ตัวก็สิมีอายุผู้ที่เสียชีวิตเนาะ
ครับ
67ปีแต่บ่แน่ค่ะท่านผู้ชม6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
6อาจสิกลับหัวก็ได้เป็น9ก็ได้เนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมไปวิเคราะห์เอาเนาะค่ะ แล้วก็คุณแม่ให้อีกมาคุ้มให้มาอีกคุ้มหนึ่งก็คือ92เนาะคุณแม่เนาะ
สีดาสองหน่วยเป็น
บักซีดา
สีดา
ศูนย์
2 หน่วย
สองหน่วย
เป็นศูนย์ก็ได้เนาะมันหมุนเนาะบักสีดาเนาะ
สีดาสองหน่วย
ค่ะ
สีดา
0นี่คุณแม่ใช้เป็นตัวใดถ้า0 20 บ่
ศูนย์ศูนย์
00
นั่นบักสีดาสองหน่วยเนาะก็เป็นศูนย์ก็ได้มันหมุน20ก็ได้
บักสีดานี่เห็นอยู่อันบ่คุณแม่
คิดว่า ว้ายเพิ่นก็เก็บใส่ถุงเนาะอีเขียมเก็บหน่วยหนึ่งบัดอีคองยายคองบอกเก็บไปสองหน่วยแน่ให้กินน้ำแน่มันก็เก็บเอาใส่สองหน่วย
ถ้าว่าสั่นก็เอา20เนาะคุณแม่เนาะ ติดไว้นำค่ะเพราะสีดา2หน่วยเนาะค่ะมันเป็นวงกลม20ติดไว้ให้คุณแม่นำเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะเป็นคลิปที่2ค่ะท่านผู้ชมล่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคลิปที่3โค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมาตามให้เพราะว่า คุณแม่นี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะงวดที่ผ่านมาคุณแม่ให้3ตัวกับ2ตัวเนาะค่ะ3ตัวบน2ตัวล่างเข่าของคุณแม่ทั้ง2คลิปเนาะค่ะงวดที่ผ่านมามาตามคุณแม่3คลิปแต่ว่าเข่าคลิปแรกกับคลิปที่2เนาะค่ะโค้งสุดท้ายของคุณแม่นี่เพิ่นตีให้บ่เขาแต่ความฝันเพิ่นเข่าเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าได้จับกบ มาขาเนาะค่ะ3ตัวเนาะค่ะที่จริงต้องตีเป็น0330ค่ะแต่ว่านี่ คุณแม่เพิ่นให้รักเก่าเนาะค่ะก็เลยบ่เข่าแต่ว่าความฝันนี่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม และคลิปนี้ คุณแม่ก็ให้ตัวเลขมาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ กับแม่นกสุขุสุคนค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ได้ซ้ำนี่จื้อได้
อืมเดี๋ยวซ้ำนี้
ได้ซ้ำนี่เนาะค่ะ
ซ้ำนี่
ครับ
ค่ะขอบคุณแม่นกค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะในงวดวันที่16กรกฎาคม2567นี่ค่ะแม่นกนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเกี่ยวกับคนหูจักกันนี่ละ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แต่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วแล้วเพิ่นมาฝันเกี่ยวฝันเห็น ว่าเฮือนของคนที่เสียชีวิตนี่เพิ่นกำลังทาสีเนาะค่ะกำลังฉาบปูนจ้างสร้างมาทาสีมาสาบปูนเฮือนเนาะค่ะ แม่นกนี่เพิ่นก็เห็นคนที่เสียชีวิตนี่ เก็บมักซีดาเนาะค่ะหรือว่าฝรั่งเนาะค่ะเก็บลูกฝรั่งเนาะค่ะสองลูกเพิ่นว่าแม่นกก็เลยตีตัวเลขให้จากความฝันเนาะค่ะเลขตัวนั้นก็คือเลข590ค่ะเป็นเลข3ตัวค่ะท่านผู้ชม5นี่ตีมาจากบ้านเนาะค่ะหรือเฮือนที่กำลังสร้างเนาะค่ะ ตีเป็น5เพิ่นว่าค่ะ9นี่ตีมาจากผู้เฒ่าเนาะค่ะเพราะว่าคนที่เพิ่นฝันเกี่ยวฝันเห็นเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ0นี่ตีมาจากคนที่เสียชีวิตแล้วค่ะตีเป็น0เพิ่นก็เลยให้เลขมา590เป็นเลข3ตัวค่ะส่วนเลข2ตัว90นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะผู้เฒ่าเป็น9เพิ่นว่า0นี่เป็นคนที่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะตีเป็น90ค่ะ67นี่เป็นอายุคนเสียชีวิตเนาะค่ะตอนเพิ่นเสียชีวิตอายุ67ปีค่ะ 92นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะผู้เฒ่าเนาะค่ะคนที่เสียชีวิตนี่เพิ่นยืนเก็บบักซีดาอยู่หรือว่าเก็บฝรั่งอยู่เนาะค่ะ2หน่วยเนาะค่ะเก็บมา2หน่วยเพิ่นก็เลยตีให้เป็น92ค่ะส่วน9นี่เป็นบ้านเลขที่ที่กำลังสร้างกำลังทาสีกำลังฉาบเนาะค่ะสร้างแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นทาสีเพิ่นฉาบอยู่เนาะค่ะ บ้านเลขที่9ค่ะแอดกติดมาให้นำเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมอยากจับตัวใดใส่เนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเมนกค่ะในงวดวันที่16กรกฎาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับเมนกสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะค่ะคลิปนี้สาวหนิงขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ